ลืมภาพคนใช้ไปได้เลยค่ะ คุณมินไข่ตุ้มนะคะ ที่ชีวิตจริงไม่เหมือนในละครค่ะเคารพร่างกายตัวเองแล้วเธอก็ลั่นด้วยว่าสวยไม่เห็นต้องพิมพ์นิยมเลย เชื่อว่าใครที่เคยได้ดูละครเรื่องทองเนื้อเก้านะคะ เวอร์ชั่นลำยองนุ่นวรนุชเนี่ยก็ต้องจำภาพของความน่ารักความฮาของคุณมินรัตวันค่ะ หรือละม่อมสาวใช้หน้าซื่อนะคะ มัดผมแกละนะคะ เสียงเหน่อๆเจ้าของวลีไข่ตุ้มนั่นเองนะคะทำให้คนพูดถึงเธอค่ะ ทั่วบ้านทั่วเมืองเลยจากบทบาทนี้นะคะ ซึ่งก็ทำให้เธอเนี่ยมีผลงานในวงการบันเทิงเรื่อยมาค่ะ แล้วความดังจากละครเรื่องนี้ล่ะค่ะทำให้เธอเนี่ยถึงกับบอกว่าถึงขนาดทำให้ไม่มีใครที่รู้ชื่อจริงๆของเธอเลย เธอก็คือคุณมินนะคะรัตวันค่ะ แต่ว่าใครๆก็เรียกเธอว่าไข่ตุ้มไข่ตุ้มมาตลอดค่ะ แล้วนอกจากความสามารถในการแสดงนะคะที่เรียกเสียงหัวเราะให้กับคุณผู้ชมแล้วเนี่ย เธอยังมาพร้อมกับการศึกษาที่โปรไฟล์เลิศมากๆเลย โดยจบปริญญาตรีจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ค่ะ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและปริญญาโท คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ปัจจุบันนะคะคุณมินรัตวันเนี่ยในวัยที่ขึ้นเลข 3 แล้วนะคะ แต่ว่าความสวยแซ่บนั้นกลับไม่มีแผ่วค่ะ ไม่น่าเชื่อค่ะคุณผู้ชมว่าพอสลัดผ้าเป็นชุดบิกินี่เนี่ยเราจะได้เห็นซิกแพคลอนชัดๆกำลังดีของเธอนะคะ เข้ากันดีกับผิวสีแทนนะคะ แล้วต้องบอกว่าเซ็กซี่เปรี้ยวมากๆค่ะ โดยเธอออกมาเปิดเผยใจครั้งหนึ่งนะคะในไลฟ์สดนะคะ บอกว่าไม่เคยมีความรู้สึกเลยว่าอยากจะทำศัลยกรรมในชีวิตนี้นะคะ แล้วก็ไม่เคยถูกบูลลี่ด้วย เธอเล่าค่ะว่ามินเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในสังคมที่คนมักจะพูดว่าต้องขาวสิถึงจะเป็นคนสวย ต้องผอมสิถึงจะเป็นคนสวย ต้องหน้าเล็กหน้ารูปไข่อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งเธอก็บอกว่าก็ไม่รู้หรอกว่าคนอื่นว่ายังไง แต่ว่าตัวเธอเองไม่คิดที่จะทำศัลยกรรมเลยในชีวิต บวกกับคนรอบข้างของเธอเนี่ยก็ไม่ได้มีใครมาบูลลี่เธอด้วย เพราะว่าทุกคนเนี่ยยอมรับในความสามารถกันมากกว่า จนกระทั่งเธอก็มาเจออีกสังคมหนึ่งนะคะ ซึ่งเธอก็เรียกว่าสังคมสายฝอนี่แหละที่เรารู้จักกันนะคะ และเขาก็ไม่เคยพูดถึงเธอไม่ดีเลย โดยเฉพาะเวลาที่เธอใส่ชุดว่ายน้ำแล้วก็ถ่ายรูปค่ะ เธอคิดว่าชุดที่เธอใส่เนี่ยมันก็ถูกกาลเทศะแล้วนะ โดยได้กำลังใจจากแฟนของเธอค่ะ บอกว่าพ่อแม่ต้องภูมิใจสิว่ามีลูกสวย ทั้งที่ตอนใส่ชุดว่ายน้ำเนี่ยจริงๆอ่ะเธอก็แอบคิดค่ะคุณผู้ชมว่า อาจจะถูกบูลลี่เข้าก็ได้ แต่ว่ากลับกลายเป็นว่าเปล่าเลย นักข่าวเนี่ยเอาไปเขียนข่าวก็เขียนในแนวทางที่ดีด้วยทำให้มีคนมาคอมเมนต์กันมากค่ะว่าสวยน่ารักดูแลตัวเอง เธอก็เลยกลับมองว่าตรงนี้มันก็น่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆได้มากกว่านะ ด้วยภาพข่าวที่ออกไปค่ะ ซึ่งหากจะมีบ้างนะที่มาบูลลี่เนี่ยจะบอกว่าบางทีเนี่ยก็อาจจะมีสายตามองเธอว่าแบบแหมไม่ใช่จะหุ่นดีนะมั่นจังเลยอะไรแบบนี้ทำไมกล้าแต่ง ซึ่งเธอก็ตอบกลับมานะบอกว่าเธอรับมือด้วยการที่ไม่มองไม่แคร์แล้วก็ปล่อยไป ก็เพราะว่ามันเป็นเรื่องของเขาที่จะรับไม่ได้ แต่สำหรับตัวเธอเองแล้วเธอก็เลือกที่จะทานอาหารดีๆแล้วก็ออกกำลังกายทำให้รูปร่างดีแล้วก็สุขภาพดี ซึ่งไม่ได้หวังเรื่องผอมเป็นหลักเลย แม้ว่าความสวยของเธอค่ะจะไม่ใช่แบบพิมพ์นิยมนะคะ แต่ถ้าหากไปแอบส่อง Instagram เนี่ยของเธอนะคะ จะพบว่าไลฟ์สไตล์ของสาวมินนั้นแฮปปี้ใช้ชีวิตเต็มที่แล้วก็มีความสุขดีมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้ยังเพิ่งทราบค่ะว่าเธอมีธุรกิจเครื่องประดับเป็นแบรนด์ของตัวเธอเองด้วยนะคะ แล้วเธอก็มักจะหาเวลาไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ รวมถึงต่างประเทศด้วย และเราก็ได้รวมภาพลุคสวยๆฟาดๆนะคะ ที่เธอลุกขึ้นมาแต่งตัวเนี่ย เนื่องจากบอกว่าการแต่งตัวนั้นถ้าหากแต่งให้เป็นนะคะ ก็เป็นคนสวยได้เหมือนกันค่ะ ก็เป็นแรงบันดาลใจให้สำหรับสาวๆทุกคนนะคะ